หน้าหนาวนอกจากจะใจ๊เต๋าผิงในบ้านแล้ว ก็ยังใจ๊เครื่องทำความร้อนในบ้านค่ะ อันนี้คือเครื่องทำความร้อนในบ้านค่ะ โดยความร้อนในบ้านเราจะมาปรับอุณหภูมิตี้เก๊าเสานี่ค่ะ เราจะหมุนเอากี่องศา อยู่ตรงเนี้ยค่ะ หมุนเอาจะเอากี่องศา เสร็จแล้วความร้อนมันก็จะออกมาต๋ามช่องระบายอากาศเนี่ยค่ะ มันจะออกมาตางข้างๆ เราจะเอาความร้อนนักหรือว่าน้อย เราก็หมุนปรับตี้อุณหภูมินี่แหมกำค่ะ มันก็จะมีตี้หมุนปรับ เอาห้องนี้เราจะเอาความร้อนนักหรือว่าน้อย เราก็หมุนตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ละห้องเราก็จะติดเครื่องทำความร้อนไว้ในห้อง ห้องไหนตี้เราบ่ได้ใจ๊ เราก็ปิดไว้เหีย อั้นมันก็จะเสีย energy ไปเฉยๆ เสียสตางค์ก้าน้ำก้าไฟก้าแก๊สไปเยอะ เพราะฉะนั้นเราจะเปิดเฉพาะห้องตี้เราอยู่เท่านั้น นอกจากเครื่องทำความร้อนตี้มาจากต่อแก๊สแล้ว อันนี้มันก็จะเป๋นแบบใจ๊เสียบไฟฟ้า เนี่ยค่ะ เราก็เสียบไฟฟ้า แล้วก็ตี้นี่ก็จะตั้งเวลาไว้ว่าจะหื้อมันเปิดปิดเวลากี่โมง เราก็ตั้งเวลาไว้กี่โมงปิดกี่โมงเปิด เวลาเรานอนหลับไปแล้ว เราอาจจะหื้อมันทำความร้อน บ่ายโมง ตี 2 ตี 3 ตี 5 อย่างละ 20 นาที ก็คือว่าบ่ต้องเปิดตลอดทั้งคืนค่ะ อันนี้เป๋นของแบบเสียบไฟฟ้า มันก็จะมีปุ่มหื้อเราเลือกอยู่ เนี่ยค่ะ จะเอากี่วัตต์ 750 วัตต์ หรือ 1,200 วัตต์ หรือว่าจะแบบหื้อหมุน มีพัดลมออกมาตวยก็ได้ อันนี้พัดลมแอร์อุ่นค่ะ อันนี้คือระบบความร้อนในบ้าน มันก็จะมีตี้นี่มีสามระบบ เพราะบ้านหลังใหญ่ก็ใจ๊เต๋าผิง ใจ๊ต่อเดินความร้อนในบ้าน และอันนี้แบบเสียบไฟฟ้า โอเคค่ะ